พรุ่งนี้วันหยุด
จ้า
ใช่
วัน
วันอะไรวันแรงงาน
วันแรงงานแห่งชาติแล้วก็วันจันทร์ก็หยุดอีกวันฉัตรมงคล
อ่า อ๋
อ่า
นะแล้วใครที่ใครที่เป็นราชการก็จะหยุดอีกวันที่สิบเอ็ดเป็นวันพืชมงคล
อ
โอ้ยเก่งมาก
อืม
สิบหรือสิบหรือสิบเอ็ดก็
นับวันหยุด
เดือนนี้วันหยุดเยอะ
ไม่รู้ เพราะว่าตื่นเช้ามาก็นั่งไถโทรศัพท์
ว่าวันไหนหยุดเหรอ
ไถดูวันไหนหยุดไถดูวันไหนหยุดไปเจอข้อความหนึ่ง
บอกว่า
อ่า
ด่าสนั่นหวั่นไหวเลย ไม่รู้ด่าใคร
ด่าใคร ด่าว่า
ด่าว่ามีเงินอะไรอย่างเงี้ยมายุ่งกับฉันทำไมมาโทษว่าฉันเป็นคนต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เอาให้ละเอียดสิเอาให้ละเอียด
ด่า
ยังไงยังไงด่าเขาด่าว่าอะไรดีกว่า
สิ
คือจำไม่ได้มันด่าเยอะเกิน
จะเล่าต้องด่าต้องเล่าให้ละเอียดนี่ก็งง
เนี่ยไหนไหนเธอก็อ่านเนี่ยเธอ
เขา
เขาด่าว่าไงนะ
ถ้าจะเป็นพี่พูดถึงใครล่ะ
เธอเราดูเซเขาอ่านว่าเขาด่าว่าไงมาก
มีเหรอในสคริปต์ไม่มี
ในสคริปต์ไม่มี
มีในโทรศัพท์เธอมีแน่นอน เพราะว่า
<laughs>
ใครอ่ะ
เธอพิมพ์เอง
ของหนูเหรอ
เธอพูดเลยเพราะว่านั้นฉันคุยฉันเห็นฉันเห็นเขามาโพสต์แล้วคน
อ๋อ
คนเขาไปด่าเป๊กกี
ที่บอกว่าอะไรนะเสียดายอย่ามาเสียดาย
้ ไม่ใช่เรื่องของเป็กกี้นะแต่คนเขาไปด่าเป็กกี้ฉันก็งงว่าไอ้พวกนี้เป็นอะไร
เอ อคือเวลาโพสอะไรคนชอบเอาไปโยง
อ่
เอาไป
อ๋อ
า
โยงแบบแล้วก็ถูกแล้ว
เล่าเซเล่าเซฉันอยาก
เล่า
เอา
รู้
เล่ามา
ไปโยงแล้วก็ถูกด่าอันนั้นก็ไม่เป็นไรอ่ะเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าทีเนี้ยเวลามันมีข่าวอ่ะแล้วฝั่งผู้ชายเขาก็โพสอะไรของเขาเนี่ย
อืม อืม
อ่า
อืม
แล้วเวลาเขาถูกเขาโพสแล้วเขาถูกด่าแล้วเขาเวลาเขาแก้ตัวเขาแก้ตัวแบบไม่แมนอ่ะ
อ๋
อื
ไม่แมนก็เลย
อ
ม
รู้สึกว่าเอ้ย มันไม่แฟร์สำหรับเรานะ
แต่ฉันจำได้นะมีอยู่คำหนึ่งเอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วใส่คนอื่นนะ
เนี่ยแหละ
อ่า
เนี่ยแหละก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เออไม่ไม่ที่ที่นางโพสต์นะ
เป๊กโพสไว้ว่าอย่างนี้เดี๋ยว
อืม
ของของเป๊กนี่มันขึ้นมาแบบฟีดหน้าไลน์ในโทรศัพท์มือถือเลย
นะหาก่อน
ดังมากนางดังมากเลยนะเมื่อเช้าเนี่ยฉันแบบ
นะ เออแบบขึ้นมาแบบฟีด
ไม่ก็ต้อง
เอ้า
ขึ้นฟีดเลย
ดังแหละ อันนี้เป๊กโพสนะคืออันนี้ความรู้สึกจริงๆเลยคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้
เออ
อ่า
โพสไปด้วยความรู้สึกจริงๆเลยเพราะว่าเรื่องเป๊กกับอดีตสามีเนี่ยที่เลิกกันมาสักระยะแล้ว
คือ อืม
เป๊กอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าตัวเป๊กเองอ่ะจบแล้วเป๊กไม่มีแขวะไม่มีอะไรใครทั้งนั้นเพราะว่าเป๊กก็เบื่อและเอือมกับเรื่องนี้มากแต่
อืม
อ่า
อืม
เวลาในทุกครั้งที่เขามีข่าวเป็นละลอกละลอกมันก็จะมีคนเอาไปโยงกับเขาว่าเป๊กแขวะเขาบ้างอะไรบ้างเอาจริงแล้วเรื่องนี้มันก็ทำให้เป๊กรำคาญเป๊กก็เลยโพสต์ว่ารำคาญเหมือนกันนะ
อืม อืม อืม
ดิฉันได้อะไรจากเรื่องนี้เนี่ยมีแต่เสียกับเสียเสียเวลาในชีวิตเสียใจเสียเงินต้องโดนลากไปโยงกับเรื่องที่ไม่ได้เป็นคนก่อแล้วเป๊กก็วงเล็บไว้ว่ายังมีหน้ามาทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำอีก
เออ
อืม
ชักโมโหแล้วนะกับความแปดเปื้อนที่หยิบยื่นมาให้เดี๋ยวก่อนนะอย่าเอาดีเข้าตัวเอาความชั่วใส่คนอื่นให้มากทำอะไรไว้มีหลักฐานนะ
อ่า
อืม
มีหลักฐานทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนผู้ชายตอแหลมันทุเรศมากนะจะไปทำเรื่องหาเหวอะไรก็คือไม่ต้องมาโยงคือก้าวไปข้างหน้าเลยคือคุณเลือกของคุณแล้วคุณไปค่ะแล้วก็ไม่ต้องเสือกไปพูดกับใครว่าคุณพลาดแล้วก็บอกว่าผู้หญิงอ่ะเขาบอกกับตัวเองว่ามีปีกมดลูกครั้งเดียวเขาท้องไม่ได้สงสารเด็ก
อืม อืม อื
นี่คือสิ่งที่เป๊ก
อ่า
ม
พูด
กูไม่
และเป๊กก็พูดเลยตรงนี้เลยว่าอย่าเอาเป๊กไปโยงแล้วก็เป๊กก็เบื่อแล้วเป๊กก็ทำงานเป๊กอยากเก็บสมองไว้ทำงานเป๊กไม่อยากเอาไปอ่านแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยเรื่องนี้อีกแล้วเหรอโอ๊ยเรื่องนี้อีกแล้วเหรอโอ๊ยเรื่องนี้อีกแล้วเหรอมัน
อืม อืม
แต่ว่า
ซ้ำซาก
มันไม่โยงไม่ได้หรอกนะ
อืมไม่หรอกฉันไม่น่าพูดเลยอ่ะ
เออ แบบ เออ
มันซ้ำซากมันเครียด
ของขึ้นเลยไฟลุกเลย
โมโห
มันเครียด
ทัวร์ลงเลย ทัวร์ลงเลยทัวร์
มัน
โมโห
ลง
เครียดเป๊กอะเอาจริง
เออนี่ถ้ามีถ้ามีถ้าอากาศมันไม่ร้อนนะไฟไหม้แล้วนะ
ไฟ
กลัว
เนี่ย
ไหม้เลย
ไหมกลัวเส้นเลือดฝอยในสมองจะแตก
เออ
เออผมเมื่อกี้
ตายไปเอง
อืม
นี่ของขึ้นของแท้
ไม่แต่พอสายๆหน่อยอุ้ยเงินแค่ตั้งหนึ่งเอามาโพสต์ถืออ้า
อ่า เอ
ไม่ได้เอามาโพสต์ถือเอามาโพสต์จ่ายเงินเดือน
อ
<laughs> ไม่อยากจ่ายเลยน้ำตาจะไหลเอาจริงพี่ๆสื่อนะถ้าจะทำข่าวนี้นะโพสต์ให้มันครบหน่อยเพราะว่าโพสต์
เออ
อืม
จั่วหัวบางทีเป๊กก็ท้อกับการที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปไปเป็นเป้าให้เป๊กถูกด่าซึ่งในเรื่องนี้เป๊กไม่ได้เป็นคนผิดอะไรเลยนะเป๊กอยากจะพอแล้วก็ยุติกับเรื่องนี้แล้ว
ใช่ อืม จริงๆอะเป๊กเป็นคนถูกกระทำแต่ค่นไปทำเป็นว่าเออฉันน่ะไปโดนกระทำมากกว่าอะไรเงี้ย
ใช ใช่แล้วฝั่งผู้ชายก็พูดซะน่าสงสารเลยว่าแบบ
อืม อืม
ก็เขาไม่ได้เลือกผมอ่ะผมจะยังไงอ่ะเป๊กก็รู้ก็ไม่ได้เลือกแหละโอ้ก็
อืม ไม่เลือกอะไรก็แต่งงานด้วย
ก็
เออ
เธอไม่ยอมแต่งงานกับเขา
แต่ว่า
หมายถึง
ไงแล้วบอกไม่
ใช
ให้อภง
เลือกได้
่
ให้อภัยอะไร
ไง
แต่ว่าให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยก็
อย่างนี้
อืม
เรื่องก็อย่างที่บอกกันแหละไม่ให้อภัยไม่ไหวอ่ะเขาแค่นั้นน่ะมันให้อภัยไม่ไหว
อืม ไม่การที่ผู้หญิงจะไปตัดสินใจไปแต่งงานกับใครเนี่ยเขาต้องคิดดีแล้วคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดว่าคนเนี้ยคือใช่
โอ้ มันท้อไงบางทีเราคนทำงานน่ะแล้วเราก็ต้องมาเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบ
อื ม ใช่เพราะฉะนั้น
มันบั่นทอนหัวใจเหมือนกันนะเห็นเป๊กเป็นคนเข้มแข็งเห็นเป๊กเป็นคนตลกแบบเนี้ย
อืม
เป๊กก็เหนื่อยเป็นนะเอาจริง
อ่า
อืมต่างคนต่างอยู่นะ
เออ ใช
อายุมากแล้วไงต้องการ
่
safe zone
safe zone
อืม
อ่าต้องการ
เฮีย
safe zone นะครับ
ใช่อยู่แบบสวยๆสง่าสง่าไปอืม
อ่ะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง